มังการนาอันนี้ต้องมงแล้วน้องเขาจะพูดจาคำจีบกันพูดลาจะเป็นบนบ้านเดียวกันอันนี้มานอนแต่ว่าอีกตำบลหนึ่งอันนี้เลยตำบลสือระคำค่ะบนบ้านเดียวกันนอนฝาก่างฝาก่กานทุกคนกันนะคะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะอยู่กับสมอสวัสดีค่ะกับทนายสวัสดีค่ะเมื่อคืนนอนไหนคะนี่เมื่อคืนนอนที่รักอืมที่รักเหรอครับสบายไหมสองคืนคืนนี้ด้วยใช่ไหมคะพรุ่งนี้ก็ยังจะมา่ ตอนเช้านอนกลับเย็นๆเหรอกลับก็คือประมาณสายๆหน่อยนิดนึงแล้วทานข้าวยันเนี่ยกำลังจะไปทานเนี่ยตรงนี้ต้มกระดูกหมูแซ่บหลายเด้อต้มต้มกระดูกหมูใส่ใส่มะระไงกินเลยนี่มเห็นไหมนี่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 อนี่อร่อยเปื่อยต้องมีข้าวด้วยสิ ข้าวหมดข้าวหมดข้าต้มก็ได้ก็ก็อ่าก็แปลว่าทนายก็จะยากอะไรก็ตักข้าวต้มใส่ก็ได้อ๋อดี๊เดียวไปเอาข้าวต้มมาก่อนเดี๋ยวมาเติมไว้นี่เติมหมูเวลาเน้นเน้นเน้นเนนข้าวต้มอยู่ตรงนั้นก็มีค่ะเนอข้าวต้มมีแต่ก็ตักแล้วก็ราดนั่นเห็นไหมเขาทำอยู่เนาะในร้านแม่บ้านอยู่ไหนล่ะร้านบ้านโอ้ยเนาะ

S <S น<า>ี่น,<า>นะคะเคสวยจังอขอรูงเกสวยนายอุทยก็มาแล้วนะคะนี่นะคะสนานั่งกินก่อนแล้วหกเลยก็มาถหาหม่โอเคไม่ไม่ยัง,ย,งยังจะถ่ายกับทนายก่อนปใช่ค่ะ นานๆแกจะมาทีเพราะว่าทนายไม่ได้มาบ่อยนานๆจะมาทีนะคะนี่รู้รู้ไหมวันนั้นได้เท่าไหร่ตอนทนายจะขับบ้านอ่ะจําได้ไหมที่ยายเดินถ่ายตามหลังน่ะไม่รู้ยายได้ตั้งสามสี่พันเด้อใช่ถือให้ไปปิ้งไปคู่กับทนายไปปิ้งไปคู่เลยนี่นะคะ อยู่กับสร์ชาแนลนะคะทนายทนายทนายไลน์บอกชื่อเร็วเดี๋ยวทนายอุทัยนะครับนายอุทัยคนสวยคนสวยอยู่ในช่องคนสวยนะครับตอนที่เราไปแบ่งน้ำท่วมเนาะเราไปน้ำท่วมเนาะเราไปเที่ยวสวนของทนายอุทัยมาแล้วนะคะสวนหน้าอยู่มากแล้วก็มีปลาเยอะเลยนะคะปลาลึกใจเยอะดดูยายตื่นเต้นดูาตื่นเต้นมากเลยเนาะ ขึ uhm. ้นมาได้เลยเพียมมาดีหนูวนกล้องให้นายเห็นน้องปู่นะอยู่ตรงนี้แหละหนูจะวนให้เห็นน้องปู่พี่อยู่ตรงนั้นแหละพี่พี่สมอนอยู่นี้แล้วสวยให้เห็นน้องปู่ตรงนี้สวยๆเห็น้องปู่โอเคค่ะเห็นปู่ด้วยค่ะโอเคจะยังมาเนี่ยขอบคุณหลายๆเลยมุนกันกันนะจ้า นี่ยอุบลอุบนี่ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นนิวยูทูบเบอร์แล้วล่ะคนนี้เดนไ้วเหรออจ้าสวยอยู่ค่ะพี่สวยอ๋อสวยจากกนิกาตุ้มหมนะคะอ๋อกานิกาเหรอตุ้มห่มอ๋อเหรอคะอ๋อชุดโอเคค่ะมาสวัสดีค่ะ ออกมาจ้าเสร็จแล้วสวยได้เยอะเลยไม่เป็นไรสวยเลยไโอเคนะคะพนายสวยมากเลยเดี๋ยวพี่ตัดดูพี่ฮะมาด้านแดงก่อนนี่โอ้ขอบคุณหลายๆเลยเลยยูนก้าวขาสวยมากเลยเมื่อกี้ชัดเลยพี่มาตัดชดดนสั้นสิเอาแค่นี้แหละ